เราจะมาดูเรื่องความผิดปกติของวัวค่ะวัวตัวนี้มี5ขานะคะขาที่5จะอยู่ตรงไหนไปดูกันค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
น้อง
ชื่อน้องนามสกุลอะไรคะคุณ
เพียง
วรเพียงนะคะคุณป้าน้องวรเพียงเป็นเจ้าของวัว5ขานะคะคุณป้าคะอยากทราบว่าคุณป้าประกอบอาชีพอะไรคะ
กินตัดต้นเลยนะ
สวนอะไรคะ
สวนตัดยาง
ทำสวนตัดยางนะคะแล้วก็คุณป้าได้วัวตัวนี้มากี่ปีแล้วคะได้มายังไงคะ
นี่ได้มาแม่โยนมันไล่เลยแต่อันนี้มันมาเกิดมา13 ปี
วัวตัวนี้มีอายุ13 ปีแล้วคุณป้าจำวันเกิดมันได้ไหมคะ
จำได้มันเกิดมันเลือกตั้งเดือนเมษา
เกิดเดือนเมษาวันเลือกตั้งพอดีเลยนะคะ แล้ววันที่มันเกิดนี่มีคนมาดูเยอะไหมคะ
คนเต็มชาติเลยถ้าเก็บตังค์ได้หลายตังค์
แล้วได้เก็บบ้างไหมคะ
ไม่
ไม่ได้น่าจะเก็บถ้าหนูอยู่มาช่วยเก็บแล้วค่ะ วัวตัวนี้นะคะคุณป้าเลี้ยงดูมันเหมือนกับวัวปกติป่ะคะ
เหมือนกัน
มันกินอะไรพิเศษป่ะคะ
ไม่เหมือนกัน วัวธรรมดาธรรมดาเหมือนกัน
แล้วตั้งแต่มันเกิดขึ้นมานี่คุณป้ามีลาภโชคลาภอะไรขึ้นมาบ้างป่ะคะ
มีแต่ไม่มากน้อยๆแบบนั้นนะ
น้อยๆนี่อะไรคะคุณป้า
เด็กตัวไอ้ด้วย
ถูกหวยเหรอคะอันแน่คุณป้าจักสนใจถูกหวยกี่ครั้งแล้วคะ
สอง
2 ครั้งเหรอคะยังไงคะคุณป้าขัดเอาตรงไอ้ขาที่มันงอกมานั้นป่ะคะ
ไม่มันบอกลาไป
มันบอกลาภบอกยังไงคะ
เก้าวัน
อ๋อไปเข้าฝันเป็นอะไรคะฝันมาเห็นว่าเป็นเลขเลยหรือเปล่า ท่านผู้ชมฝันเห็นเป็นเลขเลยนะคะแล้วครั้งสุดท้ายคุณป้าฝันเลขอะไรคะ
ฝัน
อ๋อยังไม่ฝันถ้าฝันบอกหนูด้วยนะคะ แล้วตอนแหมยังสนใจอยู่นะคะ ไอ้เขาพิเศษของมันเอาขาสิคะขาที่5ของมันเนี่ยนะคะมันเคลื่อนไหวได้ไหมคะ
เคลื่อนได้
เอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ไม่มันจะวีอยู่แบบนั้น
คะคุณป้า
ไม่ใช่ได้แบบนั้น
กลับข้างเอาไว้เกาอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
แต่ว่า ออกได้ไม่ได้แต่ว่ามันจะวี
แล้วเล็ บที่มันเนี่ยมันยาวขึ้นเรื่อยๆป่ะคะ
ยาวขึ้นตามตัวใหญ่ขึ้นตามตัว
ใหญ่ขึ้นด้วยเหรอคะเนี่ย
ใหญ่
แล้วคุณป้าเคยตัดเล็บมันไหมคะ
ไม่ทำได้มันไม่ทำได้มัน
ไม่ตัดเลยนะคะ คุณป้าเข้าไปดูใกล้ๆกันไหมคะว่าเผื่อไงจะเห็นเลขบ้าง ลองค่ะลองดูไปด้วยกันนี่ค่ะถ้าแหมป้าไม่ไปด้วยหมายก็ชักจะกลัวเหมือนกัน
ไปดูได้
นี่ค่ะท่าทางมันน่ารักไม่ดุเลยนะคะอายุ13 ปีกำลังวัยรุ่นแหละค่ะ <laughs> วัวตัวนี้มันมีลูกไหมคะ
มี
มีลูกกี่ตัวแล้วคะ
3 ตัว
แล้วนี่ถ้าเกิดว่ามีคนมาถามคุณป้าว่าขอซื้อนี่คุณป้าจะขายไหมคะ
ไม่ใกล้
ไม่ขายนะคะ เคยมีคนมาขอซื้อไหมคะ
มี
เขาเสนอให้เท่าไหร่
70,000
70,000 70,000คุณป้าไม่ขายนะคะ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าสัก ไปดูขาใกล้ๆอ้าวคุณป้าขามันมาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ขาแหมตายขอจับ คุณป้าขามีคนมาขอสัก100,000คุณป้าจะขายไหมคะ
ใกล้
100,000 150,000ค่ะ
ไม่ใกล้
แหม150,000ไม่ขาย200,000ไปเลยป้า
ไม่ใกล้
200,000คุณป้าก็ไม่ขายนะคะวัวตัวนี้นะคะ ยังอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านผู้ชมครับพอพูดถึงเมืองชายแดนด้านตะวันออกของไทยนะครับท่านผู้ชมก็จะต้องนึกถึงเกาะสวยทะเลสีครามนะครับหาดสีเงินแหมน่าไปเที่ยวกันเหลือเกินที่จังหวัดตราดก็เป็นอย่างนั้นด้วยแต่วันนี้เราไม่ได้พาท่านผู้ชมไปชมทะเลกันอย่างนั้นนะครับวันนี้คุณกฤษสุกมงคลจะพาท่านผู้ชมไปพบกับโบราณสถานซึ่งมีประวัติที่น่าสนใจ
พอทีมงานท้าพิสูจน์ของเรามาถึงนะครับ ก็พบคำขวัญที่ว่า ชาวเมืองร่วมแรง พลอยแดงสวยล้ำ และกำแสนหวาน เทศบาลสุขสะอาด เมืองตราดของเรา นี่ก็คือคำขวัญของชาวเมืองตราดนะครับ และที่ผมยืนอยู่ที่นี่นะครับ ก็คืออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ทีมงานท้าพิสูจน์ของเรา กำลังจะมาท้าพิสูจน์ตำนานเก่าแก่ของเขาตะโมะ ซึ่งในตำนานเขากล่าวไว้ว่า ได้มีสมบัติเพชรนินจินดาเงินทองต่างๆ ฝังอยู่ที่ใต้แท่นหินเหล่านี้ครับ
เขาแสนแท่งแห่งนี้ตั้งอยู่ที่วัดเมืองเก่าแสนตุ้งหรืออีกชื่อหนึ่งว่าวัดเมืองเก่าแสนตุ่มอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด เราเดินจากบริเวณวัดเพียงไม่กี่อึดใจก็พบกับแท่งหินระเกะระกะทั่วไป แม้แต่ใต้ทางเดินที่ใบไม้ทับถมกันอยู่ก็ประกอบไปด้วยแท่งหินทั้งหมด ซึ่งถ้านับจำนวนกันจริงๆแล้วคงต้องใช้เวลาในการสำรวจการคาดคะเนและการคำนวณกันนานพอสมควรทีเดียว แท่งหินเหล่านี้มีลักษณะเหลี่ยมตั้งแต่สี่เหลี่ยมถึงหกเหลี่ยมยาวประมาณ30เซนติเมตรถึง150เซนติเมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางเศษ2/3ฟุต และบางก้อนหนักถึง100กิโลกรัม
ตามตำนานเล่าว่า เป็นเมืองเก่าแก่ซึ่งมีเจ้าเมืองครอบครองกันมาหลายเจ้าเมืองครับแล้วก็ เจ้าเมืองเหล่านั้นก็ได้เอาสมบัติต่างๆนั้นมา ซุกซ่อนฝังเอาไว้อยู่ใต้เจดีย์แห่งนี้ แล้วก็ทำเป็นแท่งหินที่มีลักษณะเหลี่ยม ดังที่เห็นกัน แล้วก็ มาเรียงกัน มาเรียงซ้อนๆกัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์เป็นที่สังเกต
จากตำนานเก่าแก่นั่นเองทำให้มีผู้คนคาดหวังแอบทำการขุดค้นหาทรัพย์สมบัติโบราณกันอยู่บ่อยๆ เคยมีคนเล่ากันว่าบางรายนั้นเกิดอาการคลุ้มคลั่งจนถึงกับต้องนำของมาคืน แต่ของที่ว่านั้นไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นอะไรกันแน่ อย่างไรก็ตาม กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติแล้ว เขาแสนแท่งคงจะได้รับการอนุรักษ์ดูแลให้อยู่ในสภาพที่ดีต่อไป
บทบาทของกรมศิลปากรนั้นขอเรียนว่าหลังจากที่จังหวัดมีหนังสือรายงานไปขอให้มาตรวจสอบโบราณสถาน ตามหนังสือจังหวัดลงวันที่ 7 มกราคม 2519 แล้ว ทางกรมศิลปากรก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาทำการตรวจสอบเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2519 หลังจากนั้น ในวันที่ 22 กันยายน 2519 กรมศิลปากรก็ได้ ส่งหลักฐานการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานมาให้จังหวัดตราด ครับ
และถ้าหากเรามีความสามารถอ่านเรื่องราวที่แท้จริงของแท่งหินที่ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานเหล่านี้ได้ เราคงจะได้พบกับความมหัศจรรย์ของอดีตที่อาจจะหมายถึงบันทึกหน้าใหม่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ หรืออาจจะไม่พบอะไรเลยก็ได้ อย่างไรก็ตาม สักวันหนึ่งข้างหน้า เชื่อว่าเราจะได้ทราบเรื่องราวอันแท้จริงของโบราณสถานวัดเมืองเก่าแสนตุ่มอย่างแน่นอน ถ้าที่นี่ได้รับการดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี เราคงจะได้รู้จักกับประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอีกบทหนึ่งเป็นอย่างแน่แท้
การทำลาย โดยเห็นแก่สินจ้าง หรือสมบัติตามคำเล่าลือ ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นอยู่หลายสถานที่แล้ว สิ่งเหล่านี้ล่ะครับ ที่จะทำให้เยาวชนรุ่นหลัง ไม่ได้พบไม่ได้เห็นวัตถุโบราณสถาน หรือสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ เพราะความมักง่ายของกลุ่มคนหรือคนบางคน ฉะนั้น เราควรมาช่วยกันอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้เถอะครับ